สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาหมู่เจ้ามาเฮ็ดไส้กรอกหมูค่ะพี่น้อง ไส้กรอกหมูค่ะพี่น้อง ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง มาจ้ะ มาลงมือทำค่ะพี่น้อง เนื้อหมูบดครึ่งกิโลจ้ะ เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ รสดี 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียม พริกไทย รากผักชีค่ะพี่น้อง ตามชอบเด้อค่ะพี่น้อง ข่อยก็ใส่พอดีจ้ะ ข้าวสวยค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าเฮานี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า กะเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คั่นส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า คั่นไปจัก 5 นาทีนี่เด้อพี่น้องเด้อ พอคั่นไป 5 นาทีแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะพี่น้อง วุ้นเส้นนี่ตามชอบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เฮาสิใส่เทิงข้าวเทิงวุ้นเส้นนี่จ้ะมื้อนี้พี่น้องจ๋า ใส่พอดีค่ะ ตามชอบนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วุ้นเส้นนี่ข่อยลวกสุกแล้วเด้จ้ะพี่น้อง ใส่วุ้นเส้นตามชอบนะคะ ใส่ข้าวกับวุ้นเส้นค่ะพี่น้องจ๋า ไส้กรอกอีสานวุ้นเส้นกับข้าว ได้กินสองอย่างรวมกันเด้พี่น้องจ้ะ ขั้นต่อนิดหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า ถุงยางก็ใส่แบบนี่จ้ะ ถุงยางก็ได้พี่น้อง บ่ต้องง้อใส่ค่ะพี่น้องค่ะ มักอันใหญ่ก็ห่ออันใหญ่ค่ะพี่น้อง ไปถ้าอบไปทอดก็ว่าไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ตักใส่ไปเลยค่ะ ผู้ใดมักอันใหญ่ก็เฮ็ดอันใหญ่จ้ะ ผู้ใดมักอันน้อยก็เฮ็ดอันน้อยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ถุงไว้เลยค่ะพี่น้องจ๋า แบบบ่ต้องง้อใส่ค่ะพี่น้อง คร้านไปหาใส่ค่ะพี่น้องจ๋า บางทีมันก็หาใส่บ่ได้นะคะ อยู่เมืองนอกดัดแปลงเอาค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ พอเฮาตักใส่แล้วพี่น้อง เฮาก็มือบีบๆ มันเข้าเลยพี่น้อง มือดันดันมันเด้อพี่น้อง จ้ะ พอเฮาตักใส่แล้วพี่น้อง บีบบีบมันลงเลยจ้ะ แล้วก็เอามือดันดันไปจังซี่นะคะพี่น้อง จ้ะ พับมันเข้ามาเลยพี่น้องจ้ะ นี่ ได้หนึ่งอันแล้วค่ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกบางทีมันก็หาใส่บ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง มักอันใหญ่ก็ใส่หลาย มักอันน้อยก็ใส่น้อยค่ะพี่น้อง ตามชอบนะคะ แต่ถ้าทอดไว้ ถ้าปิ้ง ถ้าอบ ก็ว่าไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ครึ่งโลก็สิได้อยู่ตัว สี่ห้าหกอันนี่แหละพี่น้อง นี่จ้ะ รีดมันไปสิพี่น้อง ดันมันลงพี่น้อง ง่ายๆ ค่ะ นี่ม้วนเข้ามาพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไส้กรอกวุ้นเส้นเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ทำแบบง่ายๆ ค่ะพี่น้องจ้า วางไว้ข้างนอกเด้อจ้ะ บัดมันส้มจั่งเอามาทอดมาปิ้งก็ว่าไปเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง